เงียบเหงาอีกต่อไป ลูกแมวตาบอดได้กลายเป็นเพื่อนรักที่อยู่เคียงข้างยายชราผู้เดียวดาย หลายวันต่อมา ยายศรีมีอาการอ่อนเพลีย กำลังไออย่างหนัก ยายศรีพึมพำกับเจ้าแสงนวลที่นอนอยู่ข้างๆ โดยบอกว่าวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเลย ปวดหัวตัวร้อนไปหมด ยายศรีลูบหัวเจ้าแสงนวลเบาๆอย่างอ่อนโยน วันรุ่งขึ้น ยายศรีตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น อ๋อ แปลกจังเลย นี่ฉันหายแล้วเหรอเนี่ย อาการปวดหัวตัวร้อน เหมือนจะหายเป็นปลิดทิ้งเลย เสียงเคาะประตู หญิงสาวแปลกหน้ายืนอยู่หน้าประตู พร้อมกับถุงอาหาร สวัสดีจ้าคุณยาย พอดีฉันทำกับข้าวมาเยอะ ไม่ทราบว่า